สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเนาะสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีเพื่อนๆชาวเกษตรอิสาน Channel นะครับเมื่อนี้นะครับเกษตรอิสาน Channel เกษตรอิสานทางเลือกใหม่ พาพี่น้องมาเบิงนะครับ มาเบิงต้นพันธุ์พุทราเฮานะครับว่า อ่า ยังมีให้พี่น้องอยู่นะครับ ยังมี spare ให้พี่น้องอยู่นะครับ สำหรับท่านใดนะครับได้สั่งจองมาแล้วนะครับ ต้นเดือนนะครับ ผมก็จะเริ่มทยอยส่งให้นะครับ ผู้บางท่านบางท่านก็สั่งมาสั่งจองมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ มีการขาดเขื่อนอยู่นิดหน่อยนะครับ ขาดเขื่อนจากวันที่ยี่สิบห้ากลายไปเป็นเดือนพฤษภาต้นเดือนนะครับพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับจังไดก็ต้อง พยายามหาต้นพันธุ์ส่งให้พี่น้องจนได้แล้วครับ อันนี้คือ spare ครับพี่น้องนะครับต้นพันธุ์ spare ไว้นะครับ spare ไว้ให้พี่น้องนะครับสำหรับ พี่น้องท่านใดที่สั่งมาจำนวนหน่อยก็จะส่งให้เลยนะครับแล้วก็ จำนวนบ่หลายนี่ส่งให้เลยครับ แล้วก็ spare ไว้ เพื่อนะครับ มาเป็นต้นที่ผมรับประกันนะครับต้นพวกนี้คือเอาไว้รับประกันให้พี่น้องนะครับสำหรับ ส่งไปแล้วนะครับ ภายในสามมื้อนี่คือว่า ผมรับประกันนะครับ รับประกันให้นะครับ ถ้าต้นหักต้นเพนะครับ หรือว่า ใบร่วงยอดตายนะครับไว้ไปปลูกบ่ได้นะครับ ภายในสามมื้อเท่านั้นนะครับ พี่น้อง เลยสามมื้อไปคือเกษตรอิสานกะบ่สามารถที่จะรับผิดชอบได้นะครับ เพราะว่า ส่งมื้อนี้ก็คือมื้ออื่นฮอดนะครับ แล้วก็ ภายในสองมื้อเท่านั้นนะครับ ของฮอดนะครับ เพราะว่าผมส่งเคอรี่นะครับ อามื้อที่สามนี่พี่น้องแกะออกมานะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ เอามาเรียงกันไว้ตั้งไว้แล้วก็รดน้ำเขาในร่มนะครับ พี่น้องก่อนที่จะนำไปปลูกจักสามมื้อนะครับรดน้ำก่อนนะครับ ก็พยายามอย่ารด นานจนเกินไปสำหรับต้นที่เขาสมบูรณ์นะครับ ให้เขาเอานำออกปลูกเลยนะครับ ถ้าต้นใดที่บ่สมบูรณ์ใบรุดใบร่วงนะครับ ให้พี่น้องเลี้ยงไว้ก่อนนะครับจักสองอาทิตย์นะครับ อันนี้คือเกษตรอิสานเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ นี่คือการขยายพันธุ์ต้นพุทราสามรสนะครับ จากเกษตรอิสาน Channel นะครับ เกษตรอิสาน Channel กับเกษตรอิสานทางเลือกใหม่กะ คนคนเดียวกันนะครับ แต่คนเฮ็ดคนละช่องนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามเกษตรอิสานทางเลือกใหม่นำนะครับ พี่น้องเด้อ อันนี้คือต้นผูครับผมนะครับ ถ้าเป็นต้นผูนี่ผมจะ ผูกเทปไว้สามนะครับ ผูกเทปไว้สามเทปนะครับอ๋อผูกเสือกฟางครับพี่น้อง ขอโทษครับ ผูกเสือกฟางไว้สามเส้นนะครับ ล่างกลางบนนะครับ สามเส้นนะครับสำหรับต้นผูนะครับ พี่น้อง สำหรับต้นผูเขาก็มีข้อแตกต่างอยู่นะครับ นะครับ นี่คือต้นผู นะครับ เป็นพวงทองนะครับ อ่านี่คือต้นเมียครับพี่น้องนะครับ นี่คือต้นเมียนะครับ เป็นแสงทองนะครับ แสงทองสามรสแสงทองนะครับ ยอดฮิตยอดนิยมนะครับในช่วงนี้นะครับ เป็นพระเอกนางเอกในช่วงนี้นะครับ ซ้ายมือและขวามือของผมนี่คือ ผมเฮ็ดเองนะครับพี่น้องนะครับทยอยตัดมานะครับ เฮ็ดผู้เดียวนะครับพี่น้องเนาะ กะเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับเฮ็ด นอกเหนือจากตัดหญ้านอกเหนือจากได้หญ้าแล้วนะครับให้น้ำให้หยังแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็โอกาสเป็นของผมครับเพราะว่าฝนตกนะครับพี่น้องเนาะก็จะได้สบายไปอีกสามมื้อนะครับ ถ้าฝนตกอีกก็จะสบายไปอีกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นละครับพี่น้องนะครับบ่ได้รดน้ำนะครับ รดก็บ่ได้ยากหรอกครับเพราะว่าผมเปิดปั๊มนะครับเปิดปั๊มปุ๊บก็คือ ย่างเปิดสปริงเกอร์เลยนะครับแต่ละแถวแต่ละแถวไปนะครับ อ่าพามาเบิ่งนะครับข้อแตกต่างอ่าขวามือสุดนี่คือนะครับมาจากนครปฐมนะครับพี่น้องนะครับ มาจากนครปฐมนะครับเนาะ อันนี้เดินทางไกลครับมาจากพูนละครับ อ่า แถวแถวเขตเมืองกรุงศรีวิไลเฮาพุ่นละครับ นะครับ เขตปริมณฑลนะครับ อันนี้คือเฮ็ดขึ้นมานะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็ สั่งจองกันเข้ามาได้อยู่ครับช่วงนี้นะครับ ยังพอมีเวลาให้พี่น้องได้สั่งจองอยู่ครับต้นเดือนพฤษภาปลายเดือนพฤษภาก็ว่ากันไปนะครับ ต้นพุทราสามรสเฮานี่ปลูกยามใดก็บ่หลาครับพี่น้องปลูกได้ตลอดกาลนะครับ ปลูกนาแล้งก็ดีนะครับเขาจะไปโตเสนาฝนนะครับแต่ข้อเสียของเขาก็คือ เขาต้องประคบประงมนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนปลูกยากครับพี่น้องนะครับ อ่าข้อดีของเขาก็คือเขาไปโตเสนาฝนแล้วก็ทนต่อพายุนะครับพี่น้อง พายุกะ บ่ได้รุนแรงอิหยังสำหรับเขาหรอกครับเพราะว่าต้นเขาก็บ่ทันใหญ่แห้งนะครับ อันตรายของเขาก็คือน้ำมันจะชุ่มเกินไปนะครับพี่น้องถ้าฝนตกเป็นอาทิตย์จังซี่นะครับต้นเขาจะมีปัญหานะครับถ้าเราต้องคอยดูเรื่องน้ำนะครับ อย่าให้ท่วมขังนะครับ อ่ะนี่ก็คือ ข้อดีและข้อเสียของการปลูกนาแล้งนะครับพี่น้อง ถ้าปลูกนาฝนครับพี่น้อง ถ้าเราปลูกนาฝนนะครับ มันจะได้เปรียบหลายอย่างอยู่นะครับหนึ่งคือเรา บ่ได้ดูแลยากเรื่องน้ำนะครับพี่น้องสองคือว่าเขาโตเร็วนะครับ สองคือเขาโตเร็วนะครับ สามเขากะ ให้ปุ๋ยเขาก็กินปุ๋ยง่ายนะครับพี่น้อง รากของเขาออกหากินปุ๋ยได้เร็วนะครับเพราะว่าดินนะถ้าฝนตกนะมันจะดีกว่าน้ำมันจะดีกว่าที่เรารดน้ำนะครับเพราะว่ามันชุ่มทั่วพื้นปัตตภีนะครับพี่น้องเนาะ ปุ๋ยที่เราหว่านลงไปหรือใส่ลงไปมันก็จะซึมอยู่จั่งซั้นนะครับซึมไปน้ำดินรากของเขาออกจะออกหากินไกลนะครับพี่น้อง โตเร็วนะครับ แม่นพี่น้องจะปลูกเดือนใดก็ตามครับพี่น้องนะครับบ่มีคำว่าล้านะครับบ่มีคำว่าสายนะครับเพราะว่าให้เฮานับไปอีกเก้าเดือนคือเฮาได้เก็บผลผลิตนะครับ สำหรับท่านใดใจร้อนนะครับถ้าต้นใดมันงามเฮาก็ไว้ดอกเลยตั้งแต่สี่เดือนก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องไว้แต่ความพอดีนะครับพี่น้องเนาะ บ่ให้หลายเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะแพ้ต้นเขานะครับ ให้ไว้แต่ความพอดีนะครับพี่น้องไว้พอได้ชิมหรือไว้พอได้ขายนะครับเฮาปลูกร้อยต้นจังซี่เฮาก็อาจจะไว้ซะ เลือกต้นงามๆมันไว้หน่วยไว้จัก สามสิบ สี่สิบต้นจังซี่นะครับพอได้เลี้ยงเฮานำนะครับพี่น้อง ก็พยายามให้ต้นเขาครบครบหกเดือนนะครับเป็นไปได้นะครับ สำหรับต้นหน่อยนะครับให้เขาใหญ่ครบหกเดือนก่อนจังไว้หน่วยนะครับพี่น้องก็ไว้แต่ แต่ความพอดีคือกันครับพี่น้องนะครับ อ่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมานำเสนอเกี่ยวกับต้นพันธุ์อีกคือเก่านะครับเนาะพี่น้องเนาะกะ ฝากพี่น้องนะครับ ยังมีต้นพันธุ์อยู่นะครับช่วงนี้นะครับ อ่าสำหรับท่านใดที่สั่งจองเข้ามาเป็นเดือนแล้วนะครับพี่น้องก็บ่ต้องตกใจนะครับพี่น้องเนี่ย เพราะว่าใกล้จะฮอดสิ้นเดือนพฤษภาแล้วผมก็จะได้ลงไปเอาต้นพันธุ์แล้วนะครับพี่น้องนะครับก็จะทยอยส่งให้พี่น้องนะครับ จะทยอยส่งให้พี่น้องทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆที่สั่งจองเข้ามาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะครับเนาะก็จะได้รับกันทั่วหน้าแล้วครับพี่น้องนะครับเอาไปปลูกกันนะครับ แต่ละคนก็ต่างมีความหวังนะครับโอ้ยไถดินไว้แต่โดนพุ่น เกษตรอิสาน Channel เอ้ยไถดินไว้แต่แต่โดนแล้วว่าซั่น สิส่งมาให้บ่น้อว่าซั่นส่งคือเก่าครับพ่อส่งคือเก่าครับแม่นะครับส่งคือเก่าครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับส่งคือเก่าครับเอื้อยอ้ายนะครับส่งคือเก่าครับจังได๋ก็ได้ปลูกครับ ช้าหรือเร็วเฮาก็ได้ปลูกคือเก่าครับพี่น้องนะครับ จังไดก็ต้องให้พี่น้องได้ปลูกคือคือผมหมดแหละครับผมปลูกไปแล้วนะครับ ก็ยังอีกสามไร่ครับที่น้องพี่น้องนะครับสองไร่สามงานเกือบซ้ำสามไร่แล้วครับพี่น้องที่ผมจะปลูกคือกันครับ อ่าผมจะปลูกช่วงต้นเดือนพฤษภาคือกันนะครับพี่น้องนะครับหรือกลางเดือนพฤษภานะครับ ผมยังบ่ทันพอหรอกครับส่ำนี้นะครับ หยุดบ่ได้ครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับผมปลูกไปนะครับมันบ่พอขายนะครับ เขามาขอซื้อมันก็เหลือใจนะครับมันบ่มีของให้เขานะครับ มีแต่ว่าเบิดแล้วเบิดแล้วบ่ทันสุกบ่ทันสุกนะครับ ขนาดโลสามสิบบาทนะครับพี่น้องมารับถึงสวนนะครับมาขอซื้ออยู่สวนนะครับพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องเอาไปลองเบิ่งนะครับคันคันว่ามันบ่จริงจังไดก็ จังมาคุยกันนะครับ โทรมาด่าได้เลยนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าซุมื้อนี้ YouTube มีทุกช่องนะครับเกษตรอิสาน Channel แน่เกษตรอิสาน ยุคใหม่แน่นะครับเกษตรอิสาน ทั่วไปนะครับ ว่าแต่กดเข้าไปเข้ามาพุทรานี่เด้งขึ้นดึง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 นะครับพี่น้องมีตั้งแต่พุทราสามรสนะครับดังแห้งตอนนี้นะครับ สวนกระแสครับพี่น้องนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เหตุการณ์เหตุงานอยู่กรุงเทพนะครับบ่ว่าสิขับแท็กซี่ขับวินมอไซค์นะครับเหตุการณ์เหตุงานโรงงานนะครับ หนุ่มสาวโรงงานนะครับ ได้รับผลกระทบเบิดครับเกี่ยวกับโควิดนะครับพี่น้องเนาะ ก็คิดอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้อยู่บ้านนำเขานะครับก็ไปขายกับข้าวก็แม่นคนขายหลายแล้วนะครับ มีแต่ผู้ขายจักไผสิซื้อครับพี่น้องเนาะอยากเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดโคกของนา ต้นทุนเฮาก็บ่หลายนะครับพี่น้องก็ลองมาเอาพุทราเฮาไปปลูกนะครับพี่น้องนะ ต้นยังอยู่หลักร้อยอยู่ครับพี่น้องบ่ถึงร้อยก็มีนะครับสำหรับผมบ่ถึงร้อยนะครับ บ่ถึงร้อยนะครับบางท่านนะครับ ลงในเพจมีหลักร้อยขึ้นนะครับร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ สองร้อยก็มีครับพี่น้องนะครับ แต่เขาอาจจะมีดีของเขานะครับต้นพันธุ์ของเขาก็บ่รู้ว่าสายพันธุ์อิหยังนะครับ แต่เห็นเขียนไว้ก็คือจังพุทราสามรสพันธุ์แสงทองนะครับพี่น้อง พุทราสามรสนุ่มสดผัดว่านะครับพุทราสามรสจัมโบ้นะครับ อ่าผมยังอยู่ในราคาเก่าครับพี่น้องโทรสอบถามได้ครับศูนย์แปดศูนย์นะครับหกหนึ่งสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ อ่าพ่อใหญ่ว่าฟังบ่ทันว่าซั่นเอาไหมครับศูนย์แปดศูนย์ หกหนึ่งสาม เจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับผม แล้วก็ ศูนย์แปดสอง ศูนย์สองห้า ศูนย์สอง เก้าเจ็ดครับพ่อใหญ่ครับ อ่าจดท่านบ่ครับเนาะคุณสิท่านอยู่นะครับเนาะทวนใหม่ก็ได้ครับพี่น้องเด้อ รีเบิ่งใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าโทรเบอร์ใดเบอร์หนึ่ง บ่ติดก็รบกวนพี่น้องโทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับโทรมาเล่นนำกันก็ได้ครับพี่น้องสอบถามว่าโอ้เป็นจังไดเนาะคันเอามาปลูกมันจะดีบ่เนาะเกษตรอิสาน Channel บ่าวทัดมันจะดีบ่บ่าวทัดว่าจังซี่นะครับ อ่าบ่เป็นหยังครับผมให้คำแนะนำได้ครับพี่น้องนะครับมาลองเอาไปปลูกเบิ่งนะครับ อันนี้คือคือตัวอย่างครับบ่แม่นบ่แม่นว่าผมมีส่ำนี้แล้วก็สิ <laughs> มาโปรโมทให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมบ่แม่นครับผมพี่น้องผมบ่เฮ็ดส่ำนี้เพราะ พอได้ค่าน้ำปลาชูรสแล้วครับพี่น้องนะครับเนาะ ผมมีหลายของผมอยู่ครับสั่งจองกันมานะครับ สำหรับท่านใดที่สั่งจองจากผมไปแล้วแล้วก็ได้รับของไปแล้วก็ เพิ่นจะรู้ดีนะครับว่าอ่ากำหนดของผม ของผมกฎเกณฑ์ของผมเป็นจังไดนะครับผมส่งอ่าส่งให้ก็คือส่งให้นะครับตรงมือก็คือตรงมือนะครับพี่น้องนะครับเนาะ เฮ็ดจริงทับจริงนะครับ คือเขาวานแหละครับพี่น้องซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับแม่นความเพิ่นว่าอีเลยครับพี่น้องนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดเกษตรอิสาน Channel ให้พี่น้องหายห่วงได้เลยครับบ่มีคำว่าคดโกงครับพี่น้องบ่มีเลยครับ คันสมมติว่าท่านไหนนะครับสั่งมานะครับต้นพันธุ์จากผมนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับค่ามัดจำต้นละสิบบาทนะครับพี่น้อง สั่งร้อยต้นนะมัดจำ หนึ่งพัน นะครับสั่งห้าสิบต้นมัดจำห้าร้อยนะครับพี่น้อง สั่งสิบต้นก็ต้องมัดจำ ร้อยหนึ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นอย่างจังว่ามัดจำครับพี่น้องถ้าเกิดพี่น้องว่ามัดจำมาผมเอาเงิน อ่าผมไปซื้อมาจังซี่นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องว่าโอ้ยบ่ได้เอาละละบ่าวทัดบ่ได้เอาละเกษตรอิสาน Channel ปลูกแนวอื่นแหละผมจะไปขายให้ไผแล้วครับพี่น้องนะครับผมก็ต้องเอามาเลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไว้พอต้นเขาโตมามันก็จะปลูกติดยากนะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ต้องอ่า ผูกมัดกันไว้นะครับ จะได้บ่มีการตุกติกนะครับ พี่น้องแล้วก็ สำหรับพี่น้องนะครับ ท่านใดที่มัดจำมาแล้วนะครับบ่เอาดอกจังซี่นะครับ ผมก็คืนเงินให้นะครับ ครึ่งหนึงนะครับ หมายถึงคืนเงินให้แค่ต้นละห้าบาทครับพี่น้องสั่งจองมาต้นละสิบผมคืนเงินให้ต้นละห้าครับพี่น้อง บ่มีการบาทความบาทครับพี่น้อง นะครับบ่มีการบาทความบาทนะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ของผมนะครับ แล้วก็ติดตามผมตลอดนะครับก็ ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับ ที่ สละเวลาเขามาเบิ่งนะครับ มาฟังเทศน์มาฟังธรรมมาจากผมนะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อเบอร์โทรที่ผมให้ไปละโทรหาผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้าแล้วก็ศูนย์ แปด สองนะครับ ศูนย์ สอง ห้านะครับศูนย์ สอง เก้า เจ็ดนะครับให้พี่น้องโทรมาได้ตลอดเวลาครับ กันเลยสี่ทุ่มไปกับพี่น้องก็นอนคือกันนะครับบ่ต้องโทรมานะครับ ผมนอนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ